โหล what's up guys อยู่กับผม TX Bon Bon นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาส่งงานกันหน่อยสำหรับเกม Modern Warship สำหรับกิจกรรมความลับของฟาโรห์ในคืนนี้นะครับ เหลืออีก 7 วันในการจัดกิจกรรมให้ครบ 60,000 แต้มเพื่อรับอะไรรับ RBU 10,000 นะครับ หรือว่า 300 มม เป็น GL นะครับ ระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำของโซเวียต พร้อมลำกล้อง 6 ลำกล้อง ยิงขีปนาวุธ 89R เมื่อเข้าถึงเป้าหมายมันจะปล่อยกระสุนแรงโน้มถ่วงที่ติดตั้งระบบนำทางด้วยเสียงแบบ Active ซึ่งมุ่งไปในใต้น้ำเพื่อไปยังเป้าหมายนะครับ เจ้านี่ก็คืออิสระในการโจมตีนั่นเอง หรือเอาง่ายๆก็คือมันเป็นอะไรที่พิเศษมากสำหรับของใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเลย ผมติดไปกับ F126 ก็คือเจ้า RBU อันนี้นั่นเองนะครับ ก็เราไปดูกิจกรรมก่อนว่ากิจกรรมอันนี้แจกอะไรบ้างสำหรับใครที่ยังไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันยังเหลือเวลาอีก1อาทิตย์ในการเก็บอันนี้ให้ครบนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือความลับของฟาโรห์มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปไล่เรียงอาวุธก่อนเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วไม่เสียเวลาคลิปนี้จะต้องจบภายใน 8 นาที ลุยก่อนไปฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนั่นเองนะครับ ไปต่อเลย โอเค ตอนนี้ผมเก็บมาได้ 13,000 เหรียญแล้วนะครับ ก็จะได้เจ้านี่มาสุ่ม เราจะลองสุ่มให้คนดูดูไหม เรากดรับรางวัลโชว์คนดูกันเลย นะฮะ รางวัลก็จะมีด้วยกันนะครับเลเวล1นะครับ 1 2 3เนี่ยก็จะเป็นทอง VIP แล้วก็ เจ้านี่นะครับ key อนุญาตเพื่อไปกิจกรรมนะครับ แล้วก็จะเป็นธงนะครับเวทเจ็ตไอนะครับนะเวทเจ็ตไอแล้วต่อมาเป็น booster ไว้เล่นคะแนนนะครับ แล้วก็รูปนามอที่2นะฮะ แล้วก็กุญแจไว้สุ่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ key นะครับไว้อัปเกรดนะครับ เทลนะครับเลเซอร์กลับมาอีกแล้ว แล้วก็ทอง 300 ทอง key 15 key แล้วก็จะเป็นทายาทของฟาโรห์นะครับฉายา แล้วก็ได้รถด้วยนะครับ ได้รถเจ้าสมาร์ทเจ้านี้มีหลายคนบอกว้าวนะฮะ เพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยไม่ธรรมดาจริงมันเป็นเรือที่เขาบอกว่าศักยภาพสูงและล่องหนนะครับของกองทัพเรือสเปนนะครับ แต่สถานตอนนี้ในเกมมันยังไม่ล่องหนต้องรอดูอีกทีว่าเขาจะปรับให้มันล่องหนหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้านี่มีอาวุธที่น่ากลัวและทรงพลังมาก เพราะว่ามี missile แล้วก็ missile ที่เปลี่ยนได้ปืน railgun ที่ยิงแบบกระจายได้นะครับตอร์ปิโดและเฮลิคอปเตอร์2ลำ auto gun แล้วก็ระบบป้องกันแบบใหม่นะครับ หลักๆก็คือSPS Smart 8,000 เนี่ยนะครับเป็นเรือเติมที่ลดเหลือ 4,000 เหรียญ MW หรือประมาณ 1,500 บาทไทยนั่นเอง พอได้ราคาลด 90% รางวัลสุดท้ายก็จะเป็น RBU 10,000 เจ้านี่นะฮะ ที่เป็นGL แบบยิงจรวดผสมตอร์ปิโด หัวรบแบบตอร์ปิโดไป ต่อมาเป็นข้อเสนอพิเศษนะครับ ซึ่งใครอยากได้ แบบไม่ต้องทำกิจกรรมก็เติมไปก็หลายพันอยู่นะฮะบางคนก็อยากได้ลายนะครับเพราะลายเขาสวยจริงๆสำหรับลายของชุดสมบัติของกษัตริย์เจ้านี่ลายลงศพหินอียิปต์โบราณนี่คือเป็นลายที่สวยนะครับลายพรางที่เคลื่อนไหวที่มีลวดลายจากโลงศพอียิปต์โบราณองค์ประกอบสีทองเป็นประกายแวววาวตัวเรือจะถูกควบคุมไปด้วยทรายเมื่อเรือจอดนิ่งและเคลื่อนที่ทรายนี้จะแสดงให้คุณเห็นว่าคุณมีความสง่างามราวกับฟาโรห์นี่ครับเป็นไงอันนี้คือถ้าเราขับอยู่ลายจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราจอดอยู่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งไหนลองจอดอยู่สิจอดอยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะเป็นแบบนี้โดยประมาณ นั่นไงไปต่อเหมือนเดิมครับแต้มกิจกรรมนะครับสามารถดูโฆษณานะครับแล้วกดรับเหรียญฟรีแล้วก็ใช้ทองซื้อได้แล้วก็ตู้สุ่มนะครับ Classify Cargo นะครับตู้สุ่มนี้รายละเอียด rate drop นะครับจะอยู่ที่นี้นะครับตามนี้เลยก็คือจะมีให้ทั้งหมดเพนสปาเทลเฮกซิเลสนะครับแล้วก็ไท102นะฮะกุญแจ1นะครับแล้วก็แบตเตอรี่โดนนะครับแล้วก็เป็นมรดกฟาโรนะครับอันนี้เป็นลายนะลายพรางที่สวยเหมือนกันนะครับเป็นลายพรางที่สวยเหมือนกันลายพรางอันนี้เลย นี่ลายพรางอันนี้ครับดูว่าเหมือนทรายแบบดุดันอยู่นะถึงจะไม่มีขยับเขยื้อนได้แต่แสงสว่างสวยมากนะครับสำหรับลายนี้แล้วต่อมาเป็น HVGP ครับเป็น laser guide นะครับที่ drop เมื่อ part ที่แล้วของญี่ปุ่นนั่นเองตอร์ปิโดนิวเคลียร์นะครับ Mark 45 แอตเตอร์ธงนะครับแมงสแคปเล็บ <laughs> หรือว่าแมงสแคเล็บนะครับหรือว่าแมงสคาเล็บสีทองนั่นเองนะครับหรือว่าแมงขี้เหม็นนั่นเองของอียิปต์นะครับก็คือเขาปั้นคืออียิปต์เขาชอบอ่ะหรือว่าอย่างนั้นแหละ rate drop ประมาณนี้ได้แพนสเปเทลเฮกซิเลนแล้วก็ยังได้ทองอีก 15,000นะครับไม่รู้ว่าเรือลำนี้จะขายเป็นทองในอนาคตหรือเปล่าก็ลองรอติดตามกันดูนะเพราะว่าบอกว่าเป็นทอง 15,000 ลำนี้อาจจะ 30,000 ทองก็ได้นะครับแล้วความน่าจะเป็นของอาร์ตคอยนะครับแล้วก็ไท102นะครับ rate ของมันอยู่ประมาณนี้เลยใครมาดูได้นะฮะต่อมาเป็นโดรนจัดส่งอันนี้ก็จะเป็นการเล่นกิจกรรมครับเล่นเยอะก็ได้ไอ้นี่เยอะนะฮะเรื่องพวกกิจกรรมพวกนี้นะครับพอได้กิจกรรมพวกนี้เยอะเราก็จะได้แบตเตอรี่โดรนมาสุ่มกิจกรรมโดนอันนี้ในนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนอกจากปืน MKE 76 76 มม เป็นปืนของอิตาลีที่พัฒนาจาก OTO เมเลล่านะครับของอิตาลีโจมตีได้ทั้งผิวน้ำและผืนดินก็คือเจ้านี่นั่นเองนะครับผิวน้ำและผืนดินนี่นั่นเองนะครับสำหรับ MK 76 ยิงรัวยิงกระจายอ่ะ rate drop นะครับสำหรับเจ้านี่ก็คือ 0.5 ถ้าได้นะก็เป็นของดีนะของอิตาลีนะครับ ลายทรายก็สีสวยอยู่ จบกันไปเราไปดูกันต่อที่ร้านค้าใครเติมก็สายเติมก็จะไปขึ้นคะแนนใน leaderboard นะครับเติมเยอะก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไงคนที่1เติมเยอะสุ่มเยอะก็จะได้อยู่ที่ leaderboard ตรงนี้นะครับ skin ก็ได้เป็นนักผจญภัยโบราณคดีชื่อดังนะบาโทโรมิวเด็กซ์ แล้วก็ drop อะไรอะ drop อนุบิดด้วยว่ะ drop คาตาลีนาโลเปสด้วยนะฮะ drop ระดับตำนานผู้พิทักษ์ทะเลทรายและอาร์ตคอยด้วยนะ4 ถึง 10 drop ประมาณนี้นะครับอ๋อผมไม่ได้เลื่อนบนสุดนี่ไงเลื่อนบนสุดก็จะเห็นฟาโรอยู่ อนุบิดดิ ต่อมาหุยอันนี้เขาได้ข้างบนข้างล่างเลยว่ะเขาตั้งใจมากเลย Corsair คนนี้เนี่ยอุ้ย Corsair เลยเหรอต้องไม่เคยเห็นเลยวะ ลาย แมงสแคเลบลายพรางนี้ไหนลองกดดูสิลายพรางฟาโรว่าสวยแล้วนะนี่ลายพรางฟาโรนะครับดูลายพรางสแกเลบสิ นี่คือลายทางสแคเลบสำหรับคนที่ เล่นกิจกรรมเยอะนะครับ อุ้ยมีอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดานะ สวยนะครับลายนี้สวยลายนี้สวยใช้ได้ หลังจากเราทำกิจกรรมอะไรส่งผลมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นภารกิจรายวันนะครับก็บอกแล้วว่าทำภารกิจแล้วจะได้ leaderboard นะครับในโดรนจัดส่งนะครับแล้วก็จะมาลุ้นกิจกรรมตรงนี้ต่อยิ่งสุ่มเยอะยิ่งได้เยอะคะแนนก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับแล้วมันก็ refresh ได้ด้วยและนี่คือระบุรายละเอียดกิจกรรมนะครับทั้งหมดไม่เสียเวลาไปดูต่อนะครับ gameplay ของ P Smart เป็นยังไงบ้างไปดูนะฮะคือแมตช์นี้เว้ยแม่งดูแล้วแบบเหมือนเขาอยากมีปัญหาไงไปดูกัน Deathmatch ว่ะโอ้มีเฮกซ์เลสอีกแล้วนะครับ Hex เลสเฮ้ยใต้ฝุ่นเจอเพื่อนเจอเพื่อน
เหตุเกิดจากเครื่องหมายอะไรเอ่ย
ได้ดีมีคนเปิดประเด็นฮะเปิดประเด็นอะไรทำไมมีคอควายด้วยวะมันเป็นคนไทยเหรอวะจัดให้หน่อยวะจัดให้เขาหน่อยวะจริง จัดให้เขาหน่อยวะ จัดให้เขาหน่อยวะจัดให้เขาหน่อยวะแสนว่ะ จัดให้เขาหน่อยวะ จัดให้เขาหน่อยวะ อีกชุดหนึ่งโหย ขอโผล่หน้าไปยิงอีกทีได้ไหม หวัดดีครับวัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น อยากยิงคนนู้นอ่ะ อยากยิงคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ โห460 มม.รอข้างหน้า แน่นอนเราต้องใจเย็นๆนะฮะ เอาจัดให้หน่อยดี แตกเลยอ่ะโหไม่น่าเลย อะไรอะ toxic อะไรอะนี่ toxic อะไรเลย toxic อ่ะ toxic อ่ะ Toxic กับฉันเหรอ ฉันส่งหน้ายิ้มไปนายมาลงอะไรเนี่ย ศึกเรือดำน้ำให้เขาคุยกันแล้วกัน เราต้องช่วยเขาหน่อยไหม โอ้ ค่าน้อยมาก
ตอนนี้ก็เป็นตาที่เล่นง่ายสุดๆแหละ
สวัสดีวัยรุ่นแย่ มันถึงคราวของนายแล้วเพื่อน
จบภารกิจทำลายล้างนะครับ ไปตามล่าเรือดำน้ำกันครับ ซึ่งหายากเหลือเกิน ผมจะสู้เบลกรอสได้ไหมไปดู
Nice to meet you โหเรือลำนี้มันเก่งว่ะ รอบด้านจริงๆ อ้ายเอ็ดเกอร์เบลกลอสกับฮอสองลำของฉัน นายคิดว่านายจะรอดเหรอเพื่อน ฉันมีอะไรที่โหดมากเลยนะ ฉันว่าฉันโดนมันเก็บนะเนี่ยไปเล่นไป มันอยู่ไหนวะเบลกลอสเนี่ย แฮะ ก็ในเมื่อไปดูแล้วก็ยังมาดูอาวุธแบบเร็วบ้างนะครับ ก็ที่เด็ดเขาอยู่ที่นี่เลย33 SM Tipping นะครับ missile ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ OTO Leonardo EMRG ปืนที่สามารถยิงด้วยความแรงแล้วก็มีแรงกระจาย 400 นะฮะ ระยะ170 เมตรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับตอร์ปิโดนะเฮลิคอปเตอร์นี่ นี่ นี่ นี่สุดยอดไปเลย gameplay ที่ดูนี่คือ gameplay ที่ผมเล่นไปแล้วนะครับ ก็เอามาลงให้เพื่อนๆดูใหม่สำหรับคนที่ต้องการ สรุปคลิปกิจกรรม ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ ตระกูลแพนก็จะมีแพนสปาเทลเฮกซิเลสนะครับ ซึ่งอาวุธก็ประมาณนี้นะครับ SM Scorpion นะครับ ปืน HSS 100 HS Launcher 200 ตอร์ปิโด 2 นะครับเฮลิคอปเตอร์ 1 แพนสปาเทลกันทอ แล้วก็ระบบป้องกันริม ER ริม 156A นี่คือของที่เข้ามาฟรี เจ้านี่จะสุ่มได้ คือสายฟรีสุ่มได้ นะ เพราะว่ามันอยู่ในลอตเตอรี่ตรงนี้นะ สุ่มได้ก็มีโอกาสเกิดได้อะลำนี้เกิดได้เลยเพราะมันเป็นฟริเกตนะครับ เกิดได้เกิดได้แล้วล่องหนด้วยนะลำนี้ล่องหนถือว่าดี จัดไป 11 Hexlet ครับ ดูกันว่า Panzerbattel Hexlet จะทำ damage 1-1ได้เท่าไหร่กัน จะชนะกันอย่างเดียวก็คือตอร์ปิโดนะฮะ แล้วก็ลูกไล่หน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ ผมเหลี่ยมกว่า แล้วผมเหลี่ยมไง ผมเหลี่ยมใส่ไง เฮ้ย เหลี่ยมวะ ไปไหน ไปไหน หนีอ่ะ ชิบหายแล้วตอร์ปิโด โอ้ยยังโดนอยู่วะเนี่ย
คือมันดีจริงๆนะครับในเรื่องการปล่อยโดรนลำนี้ไปเนี่ยคือเฮลิคอปเตอร์ลำนี้คือมันปั่นป่วนศัตรูมาก
อาจจะเหลี่ยมใส่ฉันใช่ไหมเฮกซ์เลส นายจะสู้ต่อฉันได้ยังไง เสร็จฉันแหละ <laughs> โคตรเหลี่ยมเลยแต่ละคน <laughs> แล้วต่อมาปืนใหญ่นี้นะครับนี่ถ้ายิงลำเดียวล่ะ ไม่มี recoil เลยเข้าครบ 23,000 เลยนะแล้ว reload อย่างไวอ่ะ reload ไวนะครับคือกดครั้งเดียวเนี่ยกดครั้งเดียวปืนก็จะยิงให้เลยไม่ต้องไปเล็งอะไรเยอะแยะนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราแค่ถ้าสมมติยิงเครื่องบินเราก็แค่หันจอหันเมาส์อย่างเดียว ที่เหลือปืนยิงให้อัตโนมัติเราไม่ต้องไปเมื่อยยิงแล้ว เราไม่ต้องกลัวว่าเล็งไม่โดนนะครับเพราะเป้ามันล็อกให้เองอัตโนมัติเห็นไหม เป้ามันล็อกให้เองเลย นะแต่เวลา reload ทั้งหมดเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยนานนะครับ reload ถึง20วิได้มั้งเนี่ยนานเกินเนี่ยเวลายิงไปทั้งหมด5ชุดนะครับโอเคจบไปแล้วก็อีกอันนึงนะครับหลังจาก MKE 76 76 มม ก็จะมีไฮไลท์ก็คืออันนี้ นะครับปืนใหญ่ ผมยิง4ชุดเนี่ยมันจะยิงไปเป็น missile แล้วตกเป็นตอร์ปิโดนะครับพุ่งด้วยความเร็วสูง ไปหาศัตรู ทำ damage ได้ทั้งหมด 146,000 นะครับเมื่อมี4ป้อมแน่นอนแหละเรือเนี่ยต้องกลัวอยู่แล้วถ้าปืนนี้ออกไปเนี่ยนะครับยังไงก็โกง โกงแน่ๆโกง 1,000,000%นะผมบอกเลยว่าโกง 1,000,000% แต่วิธีจัดการของมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาทางแก้มาให้เพื่อนๆดู หลักๆอาวุธที่แถมมาก็ประมาณนี้ที่สุ่มมาเนี่ยปืนผมว่าก็ว้าวแล้วนะ แล้วก็ status ก็ไม่ธรรมดาอย่างที่เห็นนะครับใครดู status ก็กด pause ได้นะฮะแต่ไฮไลท์คืออันนี้เลยรางวัล 60,000 แต้มของเรา เจ้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆแรงจริงๆนะครับสำหรับ RBU 1000 แล้วผมชอบมากอ่ะชอบแบบบอกไม่ถูกยังไงเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมทำประกาศเพราะว่าผมต้องทำส่งเดฟนะแล้วก็เขาขอให้ลงวันนี้ก่อนที่กิจกรรมมันจะจบไปนะฮะ ก็วันนี้ผมลงคลิปให้เพื่อนๆดูเลยจะได้ดูคลิป2คลิปติดไปเลยนะครับกิจกรรมของฟาโลถ้าลงวันนี้จะเหลือ7วันซึ่งเพื่อนๆจะมีเวลา7วันในการสุ่มเพื่อหาเจ้านี่นะครับอันนี้แต่เพื่อนสุ่มไม่ได้ได้ปืนนี้ก็ยังถือว่าดีนะครับสำหรับวันนี้บอลบอลก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้อันนี้ดีไหมอ้อลืมเลย Type 102นะครับ Type 102ก็จะเข้ามาอยู่ในเรือใหม่เลยนะสำหรับเจ้านี่ก็จะมี Type 102ติดอยู่ทั้งใต้เรือซึ่งอาวุธของมันก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ missile นะยิงจากใต้น้ำ Type 12 ริม161 SM3 ไว้ยิงเครื่องบินได้ด้วยนะครับก็จะอยู่ผิวน้ำนะครับต้องขึ้นผิวน้ำถึงยิงได้แล้วก็ Type 97เป็นตอร์ปิโดเหมือนเดิมนะครับซึ่งลวดลายก็จะแปลกจากลำเดิมมาหน่อยหนึ่งเป็นรุ่น 0102 ของจีนนั่นเองไม่สิต้องบอกของญี่ปุ่นสิ พูดผิดนะฮะของญี่ปุ่นนี่ไงบอกแล้วว่าของญี่ปุ่นและที่เหลือก็จะเป็นของอัปเกรดที่เคยแจกมา part ที่แล้วนะฮะซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ก็ดีนะครับและอันสุดท้ายที่จะต้องเสริมก็คือลายของเขานั่นเองนะครับ ก็จะมีลายฟาโลออกมาจะมีเจ้านี่นะครับนามอที่2อนุบิดนะครับคาตาลีนาโลเปสบาโทโลมิวเด็กซ์ แล้วก็ออรัสทั้งหมดมีแค่นี้เองนะจบกิจกรรมแล้วขอให้เพื่อนๆสันติ และเพื่อนๆได้อะไรบ้างเพื่อนๆบอกผมเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยถ้าถามผมอยากได้อะไรในกิจกรรมนี้ผมอยากได้เจ้านี่มากนะครับเพราะว่าผมลองเล่นแล้วแหละมันความลับของมันผมพูดในคลิปนี้แล้วกันมันหลบตอร์ปิโดได้ครับหลบตอร์ปิโดได้อย่างดีนะฮะแต่หลบไอ้นี่ไม่ได้เอ้ย RBU 10,000ไม่ได้แต่หลบอันนี้ได้โคตรเจ๋งใครดูมาถึงตอนนี้คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะครับสรุปให้เร็วที่สุดเพื่อไม่เปลืองเวลาเพื่อนๆนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับโชคดีเพื่อนๆเจอปืนครับสวัสดีครับ